ผ่านไปแล้วกับบูมธนกฤตหนุ่มโสดสายฮาทรงโจรที่ทำเอาสาวๆถูกอกถูกใจกันยกใหญ่ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าพวกเธอสงสารหรือชอบของแปลกกันแน่ แต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็มาจากคนสองคนที่ถูกใจกัน จากเรื่องของบูมเรามาต่อกันที่หนุ่มโสดอีกคนนึงกันเลยค่ะ ที่ต้องบอกว่าดีเพียบพร้อมดั่งเทพบุตรต่างกันราวฟ้ากับเหว หนุ่มโสดคนนี้มีชื่อว่าท็อปพาคุณคงประพันธ์ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
คุณเลิฟกูรูฮะ เป็นยังไงหนุ่มโสดโผล่มา สแกน หัวจดเท้า
คือพอเห็นแวบแรกเนี่ย แล้วก็ตอนที่ไปจับมือกับสาวๆเนี่ยมีการขอโทษด้วย
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยเอ็นคือยึดแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยเดินสวัสดีทั่วเวทีเลย อย่างเงี้ยครับสวัสดีครับครับสวัสดี
อ๋อ ถือว่าดี ถือว่าดี
ถือว่าดีเป็นคนนอบน้อม
พอเก็ตนะ
แล้วก็เป็นคนสุภาพ น่าจะดูแล้วน่าจะเป็นคนเอาใจเก่ง
เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดมา
ครับ
แหมเลิฟกูรูให้เครดิตขนาดนี้แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักเลยครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับภาคุณคงประพันธ์นะครับ ถึงผมจะไม่เด็ด เพราะผมเป็นคนรักต้นไม้ แต่ผมก็ไปเดินสวนจตุจักรเป็นเพื่อนได้นะครับ
เอาจริงตรงเนี้ย พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> มีคนบอกพูดอะไรอะ <laughs> นึกอะไรไม่ออกก็แบบว่านึกพยายามแบบหาสโลแกนเพราะว่าแบบแหมมันก็ต้องให้แบบมีลูกเล่นใช่ไหมนะครับตามทางรายการนะครับก็ปรากฏว่านึกอะไรไม่ออกก็เลย เราไม่เด็ด เพราะว่าเรารักต้นไม้ไงเราเลยไม่เด็ด แต่ก็ไปเดินจตุจักรเป็นเพื่อนได้นะเนี่ยติ๊งตองมากเลยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ยังไงฮะ
สุดท้ายแล้วนะ
นี่ไง เฮ้ยของสุดท้ายมันต้องอย่างนี้แหละ
โอเค
เปิดไว้ก่อน
เปิดได้เปิด
เปิดไว้ก่อน
ใส่ได้ใส่
ที่บ้านน่ะเลี้ยงกระบองเพชรยังตายเลยแต่ก็เปิดไฟไว้ก่อน
โอเค เอาละหนุ่มโสด perfect score ครับแบบนี้ไม่มีใครดับไฟคุณเลยลองดูซิว่าเขาชอบคุณเพราะอะไรนะฮะสาวโสดคนสุดท้ายในซีซั่นนี้ครับมิกกี้ต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ แล้วคุณก็เปิดไฟเอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
คนนี้ยังไง
ไม่ยังไงเลยค่ะใช่เลยค่ะหนูมาคนสุดท้ายแล้วหนูก็อยากเป็นคนสุดท้ายของพี่ด้วยค่ะ แล้วก็ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน
เห็นสายตาส้มจี๊ดไหมฮะเหมือนจะบอกมิกกี้ว่าข้ามศพก่อน
เป็นคนชอบปลูกต้นไม้เหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เอากุญแจห้องหนูไปดูก็ได้นะคะ
โอ้โห
ปลูกในห้อง
ส้มจี๊ด
อ๋อปลูกในห้อง
ส้มจี๊ดเป็นพี่พี่ไม่ยอมว่ะเพิ่งมาวันนี้เราจะมาปาดหน้าเป็นพี่พี่ไม่ยอมเป็นพี่พี่ตบฟันร่วง
เอากุญแจรถหนูไปเลยค่ะ
เอากุญแจรถไปทำไมฮะ
ไปดูต้นไม้ที่ไหน
อันนี้ให้กุญแจบ้านอันนี้ให้กุญแจ
พาไปซื้อต้นไม้
อ๋อ เราก็ชอบเหมือนกัน
เขาดูแบบเป็นผู้ชายอบอุ่น แล้วก็รักต้นไม้แต่ว่าหนูอ่ะก็ชอบนะแต่ว่าหนูปลูกตายหมดเลย
มือร้อนเป็นคนมือร้อน
สมมุติว่าถ้าได้คบกันช่วยใส่ปุ๋ยให้ส้มจี๊ด งอกงามกว่านี้สักนิด
จะได้มีลูก
โอ้โหท่วมท้นมาก <laughs> ก็ส่วนใหญ่จะแบบ รักธรรมชาติเรารักเราไหมอะไรก็อะไรจะออกแนวแซวกันเล่นๆมากกว่าครับไม่ถึงขนาดเอากุญแจห้องให้ขนาดนี้ ห <laughs> รือกุญแจรถขนาดนี้ครับ
สงสัยมากคือมุกสลินเราชอบสายเซอร์สายเลวสาย bad boy อันนี้ใส่สูทแน่นมาเลยอะไรของคุณทำไมคุณเปิดไฟ
คนอื่นอะปลูกแต่หนูว่าเด็ดค่ะ
ไม้อายยังไง
ก็ชอบค่ะ ชอบเขา
เฮ้ย
แค่นี้
หนูชอบเขาอะนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรครับคุณก็ชอบไป
มีเหตุผลหน่อยขอเหตุผลเพิ่ม
ชอบเพราะอะไร
หนูชอบความอบอุ่นค่ะหนูชอบผู้ใหญ่ชอบคนโตกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เพิ่มความอบอุ่นไม่ไปซื้อผ้าห่มวะ
มันร้อนค่ะ
นะ
อะไร
น้าไม่เข้าใจ
ทำไม
ผ้าห่มมันก็อุ่นแค่กายแต่ถ้าได้ผู้ชายมันอุ่นถึงใจจ้ะ
พอแล้ว นี่อิทธิฤทธิ์น้องผมอิทธิฤทธิ์น้องผม
Perfect Score นี้ได้เพราะว่าจากตัวเราเองหรือได้เพราะว่าเราเป็นคนสุดท้ายของซีซั่น
ผมว่าน่าจะเป็นคนสุดท้าย <laughs> เหมือนกับแบบว่าเหมือนกับแบบเอาละสุดท้ายส่งท้ายหน่อยลองดูลองให้โอกาสผู้ชายคนนี้สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นครับและดับไฟได้ทุกเมื่อ
สวัสดีครับผมท็อปภาคุณคงประพันธ์นะครับอายุ34ปีครับตอนประกอบอาชีพเป็นหัวหน้าทัวร์ครับหลักๆเลยคือเป็นการดูแลทัวร์ดูแลลูกทัวร์ตั้งแต่จากที่ไทยไปจนถึงที่ต่างประเทศเลยชอบเดินทางชอบไปผจญภัยชอบไปเปิดหูเปิดตาที่ต่างๆก็ทำมา9ปีแล้วเท่าที่เคยนับ list ดูนะครับก็ประมาณ60ประเทศก็ทั้งหมดยังไม่ครบทวีปเดียวก็คือทวีปแอนตาร์กติกายังไม่ได้ลงไปทริปที่ยาวที่สุดก็คือจะเป็นทริปที่ไปเปรูอันนั้นก็17วันคือถ้าเป็นช่วง peak ๆเลยอย่างช่วงมีนาเมษาเนี่ยก็แทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยก็กลับมาถึงก็ unpack กระเป๋าเสร็จเอาชุดใหม่ใส่ไปสนามบินเลยก็มีตอนที่เราเดินทางนะครับคือมันดีตรงที่เราได้เห็นออกไปเจอโลกกว้างเจออะไรต่างๆแปลกใหม่แต่ว่าท้ายสุดแล้วบ้านก็เป็นที่ที่เราอยากอยู่ที่สุดแล้วก็เป็นที่ที่เราอยากพักผ่อนที่สุดอาจจะด้วยเราเดินทางเยอะแล้วใช่ไหมครับก็เลยอาจจะแบบไม่ได้อยากจะไปไหนมาไหนเรียกว่าเป็นคนติดบ้านไหมก็ถือว่าติด ก็เรียกว่าติดบ้านเลยก็ได้ครับเพราะว่าก็รู้สึกว่าเราอยู่บ้านแล้วมันเป็นที่ของเราเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆทำอาหารเล่นเกมดูหนังดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับก็หากิจกรรมอะไรต่างๆทำคือแค่นี้ก็หมดละวันหนึ่ง
เวลาแฟนชวนออกไปนี่ไปไหม
ก็ไปแต่ว่าก็จะคุยกับเขาว่าไป มันตรงนั้นมัน ร้อนไหมคนเยอะไหมต้องดูร่างกายเช็คร่างกายตัวเองว่าไหวไหมว่าที่จะไปถ้าไปแล้วแบบไปเพลียให้เขาเห็นไปเหนื่อยให้เขาเห็นเขาก็คงจะไม่ happy สู้ให้เราแบบมาพักเต็มที่แล้วก็เรา fresh เต็มร้อยก็ค่อยไปดีกว่าฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับโดยอย่างที่บอกไปผมมีแฟนมายังไม่เคยได้มีโอกาสพาแฟนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเลยนะครับถ้ามีแฟน นะครับคนแรกในรายการนี้คงจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ
โอ้โห
เชื่อแล้วว่าชอบต้นไม้
ครับพี่
แต่ไม่มีใครดับไฟเลยนะฮะ ถามคุณสุจิราฮะ คุณคิดยังไงไลฟ์สไตล์ผู้ชายแบบนี้
คือคนที่เป็นผู้ชายที่รักต้นไม้เปรียบได้กับเหมือนกับผู้ชายที่รักสัตว์จะมีความแบบอ่อนโยนอบอุ่น
เมื่อกี้นั่งเช็ดใบไม้อยู่
ใช่
เอาล่ะ
เพราะเขาเป็นคนอ่อนโยน
เขารักต้นไม้ขนาดนี้เขาน่าจะดีต่อมนุษย์แพรพันธ์
ค่ะนะ
นี่ใช่ผู้ชายที่เราตามหาหรือเปล่าครับ
ใช่หนูอ่ะอยากได้ผู้ชายที่เขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเราและอีกอย่างเขาเป็นคนปลูกต้นไม้อ่ะเขาเป็นคนใจเย็นต้องรอการเติบโตกว่าดอกไม้ต้นไม้แต่ละต้นจะออกดอกออกผลเงี้ยการปลูกต้นรักต้นหนึ่งอ่ะเขาก็คงจะทำเหมือนกับต้นไม้ที่เขาปลูกเหมือนกัน
นี่ซ้อมมาทั้งชีวิตเลยนะฮะ เพื่อโอกาสนี้เลยนุชยังไงผู้ชายคนนี้
ชอบนะคะ นุชเคยทำบริษัททัวร์มาก่อนเหมือนกันแต่ก่อนเคยทำเข้าใจพี่ทำทัวร์เอาบาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูอยากพี่
อ่ะงั้นไหนก็ไปสิไปด้วยกันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> จริงๆก็เตรียมใจมาระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆก็โอ้แต่ละคนก็ใช้ได้เลย
เอาบาวคือต่างประเทศ
ใช่
แต่หนูอยากเอาพี่
โอ้ยลืมตัวสาระต้องมาสิ
เบลแบลอ่ะ
เขาดูอ่อนโยนอ่ะน่าจะเป็นมิตรกับจุดซ่อนเร้นของหนู
อะไรเป็นพุ่มๆเขาดูแลได้หมด
คือแบบไม่คิดว่าจะมีประโยคนี้มาได้จากน้องเบลแบล มีความรู้สึกเหมือนเราเป็นอะไรนะผลิตภัณฑ์อะไรดูแลจุดซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า
ดูคุณเป็นคนไม่มีข้อเสียเลยฮะ
มีสักตัวไหมไม่ใช่
ดูเป็นผู้ชายนุ่มนวลน่าทะนุถนอม แล้วก็ถ้ายังไม่มีของขวัญก็พาของขวัญกลับบ้านได้นะคะ เอาให้ปังค่ะ
ลงเต็มเลยนะฮะปังกับพังมันก็ใกล้กันนะ